มาแล้วน้องอีฟ ดูเมนูซิ เรืออย่างนี้
ค่ะแล้วต้มยำข่า
เรือต้มยำคา
ต้มข่า ต้มข่า
อืม ชิมดิน้องอีฟชิมดิ
เราจะเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆนะทุกคน
แล้วก็ต้มยำข่าปลาใช่ไหมไม่ไก่ไม่ใช่ไก่ใช่ไหม
แม่นต้มข่าปลา
ปลาน้ำโขงที่มันสิบเบ็ดมานี่ตี้
อ่าฮะ ปลาคังปลาหยัง
<laughs> ครับกินนี้เราน้องอีฟอยากกินกาแฟไหม
เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวแบบไปเรื่อยๆเออไปไปเรื่อยๆ
ไปไปดูกันเนาะไปเรื่อยๆบ่บ่ต้องมีแผนนะ
ใช่
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆแบบบ่มี plan เลยมื้อนี้
โอเค
ทั้งวันเลย
แบบสวีทหวานใช่ไหม
เฮ้ยมันบ่สวีทหวานดอกทุกคน
<laughs> อ่าเดี๋ยวเท่าทาอ่าต้มยำข่าปลากันว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใด
อืม
มาแล้ว
เราอยากซดร้อน
ต้มยำข่าปลาเอ้าอ้ายก็บ่รู้เนาะ
ๆต้มข่า
อ้ายว่ามันมันมันสิแบบว่าบ่แม่นใส่กะทิไหมแบบแบบ
เขาก็ต้มข่าก็ฟีลต้ม
เอามามานี่มานี่ มัน
ข่าไก่
ว่ามันต้มบ้านๆข่าไก่ก็แม่นอยู่เขาบ่ใส่กะทิ
เอา ใส
จริง่ เฮ้ยบ่รู้นำดอก
อย่าเถียง
เอาชิมดู
เรา
อืมอร่อย มันไปหน่อย
อืมแบบนี้แหละแบบนี้แหละ
ชอบเหรอ
ใช่ ขนาดน้ำยา
ชิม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 ข้าวผัดให้ดูหน่อย อร่อยอยู่นะอ้วน
กินเลย ผัด ทุกคนค่ะ
อืมอร่อยอ้วน
ข้าวผัดรวมมิตร อืม ไม่มีอะไรตกถึงท้องเพราะว่ามื้อคืน
กินข้าวอิ่มแล้วกินอะไรต่อครับ
มากินของหวานด้วย
ป๊าดบรรยากาศโคตรสุดอะ
กาแฟก่อน มันบ่สูดเพราะฝนมันตกฟ้ามันปิด
เออแบบนี้มันก็โอเคนะมันมันได้เห็นเมฆเห็นหมอกกระทบใส่ภูเขาหน่อยนึงมันก็สิเป็นฟีลนึงอะ
เอาเดี๋ยวไปซื้อกาแฟก่อน
ไปเข้าไปติ
คาเฟ่
มันกินอะไร
ลาเต้
กินไปอยุติ
นี่ถึงเรือใหม่
อำเภอสังคมครับตอนเนี้ย
เขา เขาดัง
มาน้องอีฟ
อะไรนะ
เลือกเอาไหมใส่ของไผเป็นไผอีฟสร้างหยัง
มันมันเค็มอ่ะ
กินอันไหนได้ซิมเบิ่งเอาเลือกเอา
อืม กินไม่หมดหรอก
อืมให้อีฟซิมเบิ่งก่อน
บอยกินไม่หมด
ต้องการอันไหนอ่ะชิมชิมอันนี้ก่อนนี่ ชิมชิมแก้วนี่ เลือกเอา
อันนี้อ่อนกว่าอีก
เอานี้ใช่ไหม
บ่เอาอันนี้
<laughs>
ก็กินได้หมดแหละกาแฟก็กินได้อยู่แต่ว่า มัน
มันเป็นยัง
สั่งแต่ก่อนมันคือบ่เป็นจั่งซี้ เลยแหละ ทุกคนหลังจากที่แบบเราไปกินอะกาแฟอยู่ที่อเมซอนอยู่ปั๊มแห่งหนึ่งอยู่ในสังคมแล้ว เออก็ตอนนี้คุณชายของเราพี่เอกก็สิพาเราไปเลาะกันบ่รู้ว่าสิพาไปใดนะ
มันฝนตกไปไหนก็ไป
แม่น <laughs> อุ๊ยไปไหนก็ไป
ขอแค่ได้
ขอแค่
ขอแค่ได้ไปกับเธอไงครับ ผมจะเป็นคนละขับที่ดี
ขอแค่ได้ไปกับใคร พูดให้มันจบไง
ขอแค่ได้ไปกับอีฟไงครับ
เออคันว่าเว้าจั่งซี้บ่ได้เดะ
แต่ว่าจะ อย่านอนหลับหนีจากกันเท่านั้นล่ะ
<laughs> ไม่ วันนี้เราจะเป็นทริปยาวๆเลย
เว้ากันเป็นหมู่กันนอนนอนหลายเราเมื่อคืนเนี่ย
ว้าว <laughs> ทุกคนเบิ่งทะทะเลหมอกเหรอ ใช่ไหม หมอกหรือควันไฟ
อืมก็ถ่ายไปดิกลับกล้องไปดิ
ปึ๊บ
อาย
อายควันไฟ
ถ้าขึ้นไปด้านบนเนี่ยสวยนะเนี่ยอีฟ
ป๊าด
สวยมากเหมือนเราเดินอยู่ในหมอกเลย
ซูมได้ปะ
แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปได้ไหม แต่แต่ก็เขาน่าจะให้ขึ้นอยู่
แต่ว่าฝนตกเด้
ได้ขับได้อยู่ ถนนบ้านเรามันดีอยู่
ไม่ ฝนตกนะเขาจะให้ขึ้นเลยเนาะ
ได้ได้ได้ ก็ไม่ได้
มุ่งไปผาตากเสือเหรอ
ใช่เดี๋ยวพาไป ขึ้นน้องเอฟดูฝั่งนี้ นี่คือแลนด์มาร์คของฝั่งลาว
ว้าว
แบบเป็นเป็นพวกคาเฟ่แบบเนี่ย
อือฮึอือฮึ
นั่งริมโขงเนี่ยเป็นที่พักริมโขงในช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนชอบมาเนี่ยมันเป็น feel อีก feel หนึ่งอ่ะ อันนี้คือเมืองสังทอง
อืม
แขวงเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์
อ๋อ อุ๊ยคันเราแบบมีแบบเวลาหลายมื้ออ้ายก็
อันนี้มันห่างจากตัวนครหลวงอยู่ประมาณ
จักโลอะ
สามสิบกว่ากิโลสี่สิบโลนี่นะ
เหรอ
ห่างจากตัวที่เข้าไปนะ
อืม
ออกมาทางนอกเนี่ยประมาณสามสิบโลนี่แหละ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามอำเภอสังคมเราอ่าตัวนครหลวงอีหลีมันอยู่ตรงข้ามอำเภอศรีเชียงใหม่
อือฮึ
เฮาเฮาวัดระยะทางจากอำเภอศรีเชียงใหม่มาสังคมนี่ประมาณสามสิบกว่ากิโลประมาณนั้น
อืม
เลียบโขงมาเลย
เรียกผมมาเลย
มันก็เป็นแต่ลอยน้ำข้ามไปได้เนาะ
<laughs> เป็นตล ช่วงนี้ก็ระมัดระวัง
ครับ
ในการเดินทางนะทุกคน
พี่น้องผู้ใดที่ไปยกสะดุ้งยกป่าน้ำใหญ่มากอะระมัดระวังนะพี่น้องเด้อช่วงนี้ครับแบบว่าก็คือว่าล่ะเห็นข่าวตลอดเลยครับว่าในช่วงที่ฝนตกพายุเข้าเราก็ไปยกปลายกสะดุ้งตามห้วยตามหนอง
อืม ใช่
แต่ก็เห็นข่าวตลอดที่พลาดพลั้งตกลงไปนะครับเนาะ
อืม
ฝากพี่ฝากน้องนำแน่
แม่น้ำมันแปรปรวนเดะ
ครับผมครับเบิ่งแยงเจ้าของนำ
ตอนนี้ก็เราก็กำลังเดินทาง อู้เรามาทางนี้หลายรอบแล้วนะ
อืม
แล้วก็แบบว่า
อยากอยากอยากไปแบบนี้มีอีฟไปด้วยมันมีความสุขนะ
เหรอ
ขี่ไป
บ่แม่นหัวก็แบบ <laughs> หัวก็ว่าคิดได้
มาแล้วมาลอยไป เหตุผลง่ายๆแต่แน่นหนัก
<laughs>
ก็คือรักคำเดียวเท่านั้น
นะเออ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  แล้วก็มา แต่ว่าแบบคันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ขี่รถมอไซค์อะ
อืม
ไหวบ่ขี่รถแบบ
บ่มัก
รถ
บ่มัก
อันนั้น
ขี่รถใหญ่อะดีอะ
ชมวิวไง
เดอะคำมากอะขี่รถใหญ่ไปมาลำมาลอยดีกว่า
เออแบบ แบบออกทริปกันเป็นคาราวานจั่งซี้
ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปเดี๋ยวพาขึ้นไป
โอ้โอ้โอ้ เบาได้
เห็นไม่เห็นก็จะพาขึ้นไป
เบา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  อ๋อแถวนี้ก็จะมีจุดจุดพักลงพักรถพักรถอ้ายเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวเราผ่านไปร้านก๋วยเตี๋ยวแบบริมริมโขงที่เราไปกินกันอะตอนนั้น
อืมผ่านแล้วนานแล้ว
เหรอ
อันนั้นมันอยู่เส้นอำเภอ
<laughs> เหรอเหรอ
ปากชมมหาสังคม
อืม อ้อๆอันนี้เราบ่ได้ไปริมโขง
อันนี้มันสังคมสิไปสีเชียงใหม่แล้ว
อืม เส้นทางที่เรากำลังสิไปนั่นก็คือ วัดผาตากเสื้อนะทุกคน คนละขับของเราก็ตั้งใจในการขับมากๆเลย
อันตรายนะถนนมันมันมันสูงมันชันนะ
ใช่ มันชันแล้วมันก็คดเคี้ยวแล้วก็ยิ่งเป็นช่วงแบบฝนตก
คดเคี้ยว ยิ่ง มึนมึนพร้อม
ใช่
มันสิมีโค้งหนึ่งที่ตะยาน
อ้ายคิดว่าสิมีคนมาเบิ่งคือเราบ่
มีทุกคนมันเป็นวันเที่ยวอยู่แล้วน้องอีฟใครก็มาเที่ยวมันมันมันก็ต้องมาอยู่แล้ว
วันอาทิตย์ อ้าวก็แบบฝนตกไง
หืมมีมีมี
เพื่อเขาตั้งใจมาเนาะ
เบิ่งกล้องน้ำแน่ไทย
อ้าว
เบิ่งหน้าจอน้ำแน่
ๆดูอยู่ <laughs> เออ เว้ยนั่นเด้รถเขาก็หัวก็ลงมา
เพิ่นมาเก็บเห็ด
รถเก๋ง
อันนี้เพิ่นมาเก็บเห็ด เนี่ย บอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์มาเก็บเห็ด
เก็บเห็ดนำภูเนี่ย
อืม
เออ มีตะกร้ามา
เจ้าของมาเก็บเห็ด
อ้ายเคยมาบ่ อ้ายเคยแบบ
มา
นำแบบเก็บเห็ดอิหยังจั่งซี้บ่
บ่
บ่ อืม ว้า
เขาขึ้นมาที่สูงแล้วเดะนี่
ว้าว อู้สูงอีหลี
สูงมากๆ
ในกล้อง ในคลิปบ่รู้ว่าทุกคนจะเห็นแบบว่าเป็นหมอกลางๆคือกันบ่ แต่ว่าตอนเนี้ยมีหมอกจางๆเนาะอู้ทุกคนเบิ่งถนน เออ
คดเคี้ยวมากเลย
เบาๆ
ค่อยเป็นค่อยๆไปนะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยามลงก็กลับหม้องเก่านี่ละ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ถึงถึงแล้ว
ว้า
วัดผาตากเสื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขับเข้าไปอีก อันนี้ถึงเพียงแค่ตรงประตู เขามีเวลา เอ่อ เข้าเวลาออกนะทุกคน เขามีเวลาขึ้นเวลาลง ช่วงประมาณจักโมงอะเขาก็สิปิดประตูตรงนี้ ก็คือบ่ให้ผ่านบ่ให้บ่ให้เข้า
ยังอีกไกลอยู่นะ
ยังอีกไกลอยู่ใช่
สองกิโลนะ
ว้าว บรรยากาศเย็น ว้าว <laughs> ทางคนทะเลหมอกนี่มีคาราวานที่เพิ่นมาเนาะเอากันมาโอ้ระวังนะ จะถึงแล้วทุกคนจะถึงแล้ว ช่วงนี้มันก็เริ่มฝนมันก็จะเริ่มเร่งๆแน่เนาะเพราะว่ามันจะเข้าแบบปลายฝนช่วงปลายฝนต้นหนาวคันหมดพายุรอบนี้ก็อาจจะหนาวเร็วหรือเปล่า <laughs> นี่เราก็มาถึงแล้วนะทุกคนเขาก็สิมีหม้องให้จอดรถอยู่ลานตรงนี้นี่เขาก็นำดากรถเก๋งคันนี้มาอีกแต่วันนี้เราไม่มีร่มนะเธอเราจะไปยังไงเราใส่หมวกเอาขี่เข้าไปอีกบ่หรือว่าจะจอดตรงเก่าตรงนี้อ๋อจอดตรงนี้ก็จอดตรงนี้แต่ว่าเราสิได้ย่างตากฝนเด้
ใส่หมวกเหรอ บ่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  อืมใส่หมวกเอาหน่อยเดียว
เดี๋ยว
พอเนาะตอนนี้ครับเราอยู่บนที่สูงครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าละอองฝนสิไหลผ่านตัวเราครับพี่น้องครับก็คือจั่งเราเหลียวมาจากทางใต้แล้วว่าเป็นเป็นละอองที่กระทบกับภูเขาครับ ตอนนี้ก็ <laughs> บ่เป็นตาเป็นไข้ติเป็นหยังดอก
มื้ออื่นก็ไป
มันเป็นฟีลนี่นี่คือบรรยากาศที่สดชื่นเด้น้องอีฟโอโซนจากธรรมชาติแท้จริงเดะ
โอ๊ย <laughs> ฝนตกหนาว
หายใจลึกๆเดะ <sighs>
พรุ่งนี้ฉันไปทำงานไม่ได้ฉันจะโทษเธอ
อืมได้เหมือนเดิมแหละนะครับ พี่น้องก็สิมีอ่านักท่องเที่ยวคือกันครับ พี่น้องครับเพิ่นก็ไปไทยมาคือกันผ่านมาก็มาคือกันบ่แม่นว่ามีแต่เราสองคนมาเดะน้องอีฟผู้อื่นเพิ่นก็มานำกันคือกัน
จริงๆเราขับเขามามาจอดทางในอีกก็ได้นะทุกคน
นะครับ เออจอดนี่ล่ะจอดนี่ล่ะมันจั่ง
แต่คันแบบกะว่าแบบอยากออกง่ายๆก็ตรงลานตรงนั้น
ถูกต้องแล้ว นี่ อันนี้เป็นหน้าผาตากเสืออยู่ทางนี้น้องอีฟ
เห็นเลย
นี่ทางเนี้ย
มันจะลื่น
ลื่นไหมไปหาวไหม
จ้ะ
ให้ก่อนไหมล่ะ
โอ๊ยไม่กอดอย่างเงี้ย
<laughs> ก่อนไหม
ไม่ไม่เอ้าเขาเขาเพิ่งจะสั่งอะไรอีกเนี่ย
ไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องเราไปเบิ่งวิวแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ มาเลยขึ้นมาเลย
นี่
ระวังลื่นนะโอ้
มองไม่เห็น
หึเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับพี่น้องครับก็สิเป็น โอ้น้องอีฟเห็นไหม ที่เราผ่านมาไหม
ก็
บ่เห็นเลย อันนี้เป็นน้ำโขงเลยพี่น้องนี่ทั้งหมดนั้นจะเป็นน้ำโขงครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวบ่เห็นเลย เฮ้ย เห็นบ่มืดตึบเลย เหมือนเหมือนอะไร
แต่ เนี่ยมันเป็นทะเลหมอก
ทะเลหมอกเลย
ที่มองไม่เห็นเลย
เฮ้ยบรรยากาศก็โอเคอยู่นะน้องอีฟสิไปย่างวะ
จะขึ้นไปอยู่มารอบนั้นก็
ดังดังแล้ว
<laughs> บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมันหนาวอะ
อืม
ไปไหม ไปเนาะ
อืมไปสแกนไป
ว้าย
นะ
บ่กล้า
อืม
เรามีหมวกอยู่บ่เป็นหยังดอก
แมน ไป หาน้องอีพา <coughs> ไปย่างเบิงสกายวอล์ก
ไปบ่ฮอดเชียงคานจักเที่ย สกายวอล์คเชียงคาน ที่ว่าเปิดแล้ว
ระวังมือเด้อ
ไม่ได้หรอก
หึ
ไม่ได้เลย ไม่ยากค่ะ
ไป
บ่ถึงนะ เราก็มากัน รอบหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ว่าพี่เอกก็บ่พาอีไปตรงนี้ แม่นบ่
ครับ
รอบนั้น
ไป
คือว่า อ้าย อ้ายคือบ่ไปก่อน <laughs>
ไอ้ก็ย่านมันมึนแหล้ว
เดินดีดี
เอื้อ โอ้ยเอามาใส่
มันเป็นหยัง
เดี๋ยวเอามาใส่เฮ็ดหยังดอก
อ๋อ มันก็ต้องใส่
ใส่เพื่ออะไรล่ะ
ว้าว <laughs> ว้าว ทุกคนมั่ง คนดู กลัวนะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้น่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ เรามาน่ะ มันบ่เป็นจั่งซี้
ครับ
เหลียวขึ้นมาน่ะ มันก็ยังเห็นอยู่ แล้วก็เหลียวลงไปน่ะ มันก็แบบยังเห็นแบบคือเป็นน้ำโขง
เห็นน้ำโขง
เป็นพื้นถนน เป็นตัวเมือง อันนี้ก็คือแบบมองสุดลูกหูลูกตาก็คือบ่เห็นหยังเลย แม้แต่ยอดไม้ <laughs> มันมาสู่กัน
สมทบทุนสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่อนาคปกหลังนี้ก็ขอเชิญทุกท่านร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธาเลยนะคะ
ระวังลื่นเด้อ
บ่มืดอะ
สวยมากเฮ้ยเอาเอามากล้องมานี่จะถ่ายให้
ค่ะเราจะร่วมบุญ เสียบต่อยอด
มุมนี้มันสวย
มุมนั้นบ่ได้
บุญกุศล
เออมันมัน
บ่
จากกิ่งสาขาด้วยบุญของเราก็ได้ หรือเราจะใส่ซองก็ได้นะคะอ่าหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง
อืม เอารูป
ถ่ายรูปเหรอ
นะคะในการทอดกฐินสามัคคีได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะสวมทับรองเท้าท่านเลยนะคะท่านไม่ต้องถอดรองเท้านะคะอ่าสวมครอบเข้าไปได้เลย
อ่ะหันหน้ามา
มันจะกันลื่นกันหินกันทรายใต้รองเท้าไป
ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
เร็วๆ
บาดกับกระจกนะคะ
โอเค
การสร้างวิหารเปรียบเสมือนท่านได้สร้างบ้านเรือนของท่านเอง
ตอนนี้ครับเราก็มาถึงอีกมุมหนึ่งที่มันเป็น
อายะไปเหยียบตรงนั้นมันจะมืน
จุดไฮไลท์นะครับ ในการอ่า
ใช่
ถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ของวัดผาตากเสื้อครับ ตอนนี้เริ่มจะเอ้า เมื่อกี้ปรับสายตาได้เราเห็นน้ำโขงได้เมื่อกี้นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปนิดนึง
นี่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 ต้องปรับสายตาให้มันได้ครับ นี่คือวิวของแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ ถ้าฟ้าแจ้งอีกหน่อยนึงนี่คือสิสวยงามครับให้มันเห็นภูเขาแน่หน่อยนึงนะครับ อันนั้นคือประเทศลาวนะครับเราต้องปรับสายตาก่อน ถ้าเราร้อนเข้ามาเบิ่งอะน้องอีฟมันปึ๊บเดียวเลยมันมันมันจะเห็นเป็นขาวทั้งเบิดเลยเดะ
อา
แม่นบ่แต่ถ้าเราค่อยๆปรับสายตานี่
อา
มันจะ ค่อยๆเห็นนะ จ้องไว้ดีๆ จ้องดีๆครับ น้ำน้ำโขงอยู่นี่ครับนี่ น้ำโขงนะครับนะ
น้องอีฟน้องอีฟก็ยืน
เห็นไหม
น้องอีฟก็ยืน
น้องอีฟอยู่นี่ครับ
น้องอีฟก็ยืน
<laughs>
<laughs> สิเบิ่งแต่หน้าอันแต่หน้าคน
นี่
ต้องระวังนะทุกคนเวลามานะ
น้องอีฟจะทำอะไร
ก็ต้อง save ตัวเอง
ให้ถ่ายรูปให้ไหม จะเห็นยัง
ให้เธอถ่ายคลิปให้เธอกับลืมกดบันทึกให้ฉัน
โอ้ถ่ายให้ครับ ถ่ายให้เอา present หน่อย
บ่เป็นหยัง
present หน่อยหนึ่งสองสามไป
<laughs> ตอนนี้เราก็ถึงแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งในวัดผาตากเตื้อเนาะนี่ก็เป็นแบบจุดชมวิว มองไปก็จะเห็นทะเลหมอกนะทุกคนนะตอนนี้ ก็ระมัดระวังช่วงนี้ก็คือต้องระมัดระวังในการแบบขึ้นมาชม เพราะว่าพื้นน่ะมันลื่น
ครับ
ก็ต้องระวังกันหน่อยเวลามา <laughs> อีย้านอ้ายน่ะมื่นเข้าใจบ่
เราเป็นอย่างว่ามึง
บ่มื่น
อืม
ไป
ไปมีความรู้สึกไหนน้องอีฟ
อืม
<coughs>
อุ๊ยนี่ไงแจ้งออกแล้ว
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเห็นน้ำโขงแล้วครับนี่นี่นี่เริ่มชัดแล้วเฮ้ยชัดแล้วน้องอีฟเฮ้ยสงสัยลมพัดไปเรื่อยเนาะ
อ๋อใช่ๆๆ
เพราะว่าบางบางหม่องมันก็ตกบ่ทั่วทั่วทั่วถึงกันนะครับหม่องที่ฝนบ่ตกมันก็เป็นพื้นที่ที่ว่างแล้วก็ลมพัดไป
นี่นี่ไงแจ้งแล้ว
เฮ้ยแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
<chuckles>
<laughs> เริ่มชัดเจนแล้วครับ เดี๋ยวเขาสิอ่าค่อยๆจับจุดโฟกัสพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งน้ำโขงไปนำกันครับ นี่น้องอีฟเริ่มแจ้งเขาแจ้งเขาแล้วอืมใส่หมวกเนี่ย
มันลงหัว
อืม
เดี๋ยวมันเป็นหวัด อ่า ไปไปถ่ายให้อ้ายบ้าง
บ่ทาย
บ่ถ่ายเหรอ
ใช่ครับ
เป็นหยังสิถ่ายอ้าย <chuckles>
ถ่ายให้กันนะ <laughs> แจ้งค่าตาเลยพี่น้อง นี่นี่น้องอีฟให้มันหมดตรงนี้หน่อยอีฟไม่มันจะเห็นภูเขาแล้วมันจะสวยงามเลยอีฟดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องครับ มันกำลังจะจางนะครับ มันเป็นช่วงเป็นช่วง ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่นี่น้องอีฟเขาสิได้เอาภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเฮ้ยน้องอีฟ
เกิดอะไรกัน
จางแล้วตื่นเต้นนั่นเห็นไหมชัดแล้วชัดแล้ว
อ๋อ ลมมันพัด
เฮ้ยสวยอ่ะ
ฝั่งพู้นเป็นแขวงหยัง
ฝั่งนั้นเป็นเมืองสังทองแขวงเวียงจันทน์
โอ้
เบิ่งบ้านเมืองของพี่น้องทางลาวพี่น้องครับก็สิเบิ่งทิวทัศน์บ้านเมืองของเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับคือกันเลย
เป็นไง
ไปเดินทางกันน้องอีฟ
แล้วก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนชม
วิววิวสวยๆกับหน้าตาน่ารักของน้องอีฟ
<chuckles> ประกาศนี่
<laughs> ไป เดินทางกันเขาค่อยๆไป
อืม คลิป
สนุกมีความสุขครับพี่น้องครับก็อย่างที่บอกครับว่าได้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งหลายๆมุมมองครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ได้เอาภาพบรรยากาศนะครับตั้งแต่กินข้าวแล้วก็อ่าอยู่อเมซอนนะครับเนาะแล้วก็มาวัดผาตากเสื้อให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
มันดื้อมันดื้อ
ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมเราสองคนนะครับในการเดินทางในครั้งนี้นะครับคลิปหน้าสิเป็นหยังครับพี่น้องครับเราจั่งท่าตามติดเบิ่งเนาะท่องอ่าหม้องท่องเที่ยวอยู่นี่หลายหม้องอยู่นะครับเดี๋ยวสิพาน้องอีฟไปแวะไปชมเบิ่งนะครับบ่ว่าสิเป็นวัดวาอาราม
ค่ะ พาทุกคนไปชม
ธรรมศาสตร์ โอเคเนาะสุดท้ายครับน้องอีฟฝากพี่น้องทางบ้านเราแหน่ก็แล้วกันครับ <laughs>
<laughs> ส่งมาแบบว่าให้ทั้งเธอเลย
ครับฝากหน่อยครับ
อ่า ก็ฝาก ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์คลิปนี้นะ แล้วก็รอติดตามคลิปคลิปต่อไปที่อีฟและพี่เอจะพาไปใด ก็อย่าลืมเข้ามากดกระดิ่งติดตามช่องทีมงานบ้านนาไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน
ครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย